สบายดีสบายดีสุขุสุคนสุหมกสุบอน
สบายดีพี่น้อง สบายดีป่าลุงพบพ้อกันอีกแล้วกับช่องน้องมวยเนาะหลังจากที่เฮาอันถ่ายคลิปไปให้เบิ่งแล้วอันเขียนกันตอนนี้เฮาก็ได้เวลาไปหาเพิ่นแล้วเนาะ
มีอยู่คือหยังน้องมวย
มาม่า
มาม่าของแห้งน้ำมันพืช
น้ำมันพืชไข่
ไข่
ไปกับแม่น้องเดือน
ตามที่แม่เพิ่นต้องการเนาะ
ไปกับหลาน
ไปกับหลานพี่น้องเอ้ยแม่น้องเดือนซ่องน้องเดือน
ตอนน้องเดือนพี่น้องฝากเนี่ยเด้อพี่น้องก็ไปติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนเนี่ยเด้อ
พี่น้อง ซ่องน้องเดือนไปนำกันพี่น้อง
ตอนนี้ก็ฝนตกแง่ๆ
แม่นเพิ่นก็มีซ่องของเพิ่นคือแม่น้องเดือนคือน้องเดือนพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิได้ไปกันแหละพี่น้องเอ้ย
ฝนตกเขาก็พาแข่งค่ะบ้านพี่น้องจนเสือเปียก เพราะว่าเฮาก็มีเวียกมีงานไปต่ออีกเนาะ
บรรยากาศพี่น้อง ฝนตกเบิ่งดูนี่ เฮาก็สิได้บูฝนไปแหละเนาะมนน้องมวยเนาะ
แม่นบ่แม่นว่าเฮาสิ
แข่งฝนไปพี่น้องเอ้ย คันโฮมไปย่างน้องมวย นี่ไปนำกันพี่น้องเอ้ย ที่เฮือนแม่ไม้ของยายพันธุ์ มาหอดไปที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ฝนกระตกพอฝน เจ้าเพิ่นอยู่เฮือนหรือบ่พี่น้อง เฮาก็ขออนุญาตขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย ฝนกระตกพอฝนพี่น้อง บรรยากาศรอบๆพี่น้องเอ้ย ขึ้นเลยน้องมวย
ไปดีพี่น้อง
สบายดี
นี่คือลูกชายเพิ่นพี่น้อง
ผู้เก่า
ใช่คนผู้เก่านี่เลย
เก่า ได้ยินข่าวว่าไปไสมายายมื้อนี้
ไปขึ้นเมือง
ขึ้นเมืองไซภูทอง
เมืองไชยภูทองเพิ่นไป
เกี่ยวกับหยังแม่
เกี่ยวกับข้อมูลของเสีย
ยาย
คดี
หายเพิ่นว่า
ดีนะลูก
ดีนั่นแหละก็ดีแบบ
ก็ดีเกี่ยว
ดีผู้จับนั่นแหละ
แก่กับลูกก็ดี
เออ แล้วเป็นอะไรได้ไป
ไปเพิ่นก็ถามเลยมันเห็นในเพิ่นว่าเพิ่นถามว่า
เออ
แม่อยู่เฮือนครัวแม่ก็ว่าสิแม่อยู่เฮือนครัวค่ำนี่บ่ได้กินข้าวอยากกินเฮือนมาแล้วแม่ใหญ่ยังบ่จักนะเอ้ยน้อยละกังกลมไผนี่ไผนี่เขาน้อยละว่ามันว่าข่อยนี่ข่อยนี่แม่นไผข่อยนี่แม่เลยว่าในแล้วไปนั่งให้แล้วว่ามันเมื่อยแม่จะขึ้นมาเฮือนผู้ใดก็กลางคืนแม่ว่าสิแล้วมาเอ้ย
เพิ่นเล่าเหตุการณ์ให้ฟังพี่น้อง
เราเอาความให้ตำรวจฟัง
แม่นเจ้าหน้าที่
เมื่อแม่มาแม่สิเมื่อจะบอกว่าลูกมา ลูกมาแล้วมันสิเมื่อ แล้วมันจะว่าข้าเนี่ยมันนอนนี่ซะนอนไปแล้วไปแล้วแลนมาแม่อยู่ คนทั่วเหรอมันสิขาคนแหละมันสิขาคนแหละแม่ละเมื่อยแล้วว่าสิขาไฟกันบ่ขาแม่นายเอ้ยแม่อยู่ผู้เดียวอ่ะถึงกระจดแต้มไว้
น่าสงสารนี่พี่น้องเอ้ย
แม่ก็ญาติละบัดนี้เพิ่นแม่ละลอยลงเฮือนแลนไปหาบ่บ้านเพิ่นอ่ะอันนั้นนี่แหละ เออดีอยู่แม่เพิ่นก็แม่นทำแม่เขาขาด แต่ก็ยังว่านั่นเด้ เขาอยู่ตายนี่ได้คนน้อง
เจ้าหน้าที่เพิ่นก็เข้าใจเนาะ
เข้าใจ
แม่น
เพิ่นว่าแปลว่าการที่เนี่ยสิ่งที่เสียหายนั่นคือ มันสิได้นำเฮาบ่ได้เพิ่นว่าเพราะว่า
เป็นว่า
คนบ่มีญาติ
คนบ่มีญาติพี่น้องหรือว่า
เอาผิดกับไผบ่ได้
น้อง
เอาจริงๆก็คือเสเพ
เท่ๆว่าง่ายคนบ่มีญาติว่าง่าย
เราบ่มีญาติ
หรือว่าสิ่งใดที่เสียหายถือว่า
บ่มีผู้รับผิดชอบว่าง่ายซะสิให้รับผิดชอบให้ก็บ่รับผิดชอบบ่ได้ก็คือตัวมันเอง
แล้วบ่ ในเท้าก็สิลุกในเท้าเอ้ยใช่
เห็นได้เลยเนาะมันเป็นเด้
แต่บ่มีผู้รับ ประกันในเท้า
พอญาติเพิ่นบ่มีพี่น้องเอ้ยญาติผู้อัน เกี่ยวข้องหั้นแหละ
ก่อเหตุ
บ่มีสิญา
ผู้ก่อเหตุหั้นแหละ
พ่อแม่ก็ตายเบิดแล้วบัดนี้บ่มีไผบัดนี้
ตายเบิดแล้วเหลือ มันกับน้องมันสองคน นั่นแหละ
ยังสิแฟนกันก็สิบ่รับผิดชอบบัดนี้
เพราะว่าน้องก็บ่มี
น้องมีหยังน้องก็ได้
บ่มี เพิ่นเรียกว่าคันถึงทาง
คนถูกต่อคนถูก
แม่น
ถึงทางแม่ใหญ่นั่น
มันก็ ขออนุญาตนำพี่น้องเอ้ยคนถูกต่อคนถูกเฮาก็เว้าโพด
คันมาลา
เฮาก็เว้าความจริงแหละ
แม่ใหญ่เอ้ยเพิ่นก็บอกบ่มีได้ละเอียดนะถึงทางบ่มีไผอัน เสียให้เจ้าเลยเจ้าก็ลุกแม่ใหญ่เลยเพิ่นว่าบัดนี้ก็ให้ทำหน้าที่ค้างไว้นั่นแหละเพิ่นว่า บ่มีผู้รับผิดชอบเด้
จนกว่ามันถูกคดีมันสิจบ
ถือว่าสิ่งที่มันเสียหายบ่มีไผรับผิดชอบเลย
อ๋อมีเลย
บ่มีรับผิดชอบบ่มี
เอาความผิดกับไผบ่ได้
เอาความผิดกับไผบ่ได้เพราะว่าญาติบ่มีพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ บ่มีญาติ
เรื่องมันก็เป็นมาแบบนี้แหละ
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราให้พังเลยไอ้น้อง
เพิ่นเล่าให้ฟัง หาก็มาแต่
ฮักมาแต่เมือง
เมือง
เมือง
มาก็ไปกับตาพามหั่นแหละ
ข้ามนั่นแหละ
แม่นสภาพก็มีแหละ
แล้วก็ลูกเพิ่น3คนแต่ว่า
ว่าค่ำๆนี้ไม่ใช่พาไป
สามคน
อย่างงี้เนาะมีข่าวดียายมื้อนี้
เอาเลย
ข่าวดี
สาธุ
แม่ทั้งเมืองนอกพู้นแหละ
โอ้สาธุ
โดยสาธุ
ยังเห็นบักตาเพิ่น
เพิ่นอยู่ดีมีแห้ง
เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย
สาธุแล้วก็มีผู้ชายอัน
แม่เพิ่นก็โทรมาแต่เที่ยงคืนพู้
จ้างเนาะสาธุแล้ว แม่นั่นก็อยู่ที่มันมีใจแล้วก็มีผู้ช่วยเหลือสุขยากคือยังไรบ่สุขคนที่จับไปก็บ่ได้ยังลุกไปที่ซื่อ
แต่ยามัน
ไรกะยามันบ่มีพี่มีน้อง
นั่นแหละ มันเป็นเลยเนาะ
แม่เพิ่นก็เมตตาทางเมืองนอก
สาธุ
มันเป็นแล้วก็เป็นไป
ก็มีน้ำจิตน้ำใจหรือว่าให้เฮาน่ะเป็น สะพานบุญ
เออสาธุแล้ว
แทนเพิ่น
มีสะพานนั่นแหละ
กับน้องมวยแล้วกันซับวินาแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ยช่องน้องเดือน
เฮาก็ไปซื้
มีอยู่เพิ่นให้ซื้อคือ
อของมาเนาะของสำเร็จรูปนั่นแหละเนาะ
ไข่แต่หนึ่งก็ไล่ให้เพิ่น ส่วนน้ำมันพืช50 บาท แล้วก็มาม่า150ไข่150ไข่ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าถูก
ของขึ้น
เบิดของเลย
ของขึ้นช่วงนี้เพราะเงินก็ขึ้น
ของแพง
ส่วนเงินที่เหลือก็คือ
มาทางที่ว่าหาเงินก็เลยมาห่วมมาขึ้นหา
เด้อแค่นี้
ก็เหลืออยู่ อันนี้ลูกชายใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ยมาแต่บ้านดอนบ่แม่นบ้านดอนน้องมวยได้
ลูกชายกกแม่เนี่ย
บ้านดอนสโนด
ดอนสโนดอยู่กลางคลองพี่น้อง
ข่าวว่าเป็นสิละขึ้นมาหาแม่บ้านนี่นะ
มายากไปยาก
เงินที่ได้ก็คือแม่เพิ่นพากมาให้เป็นเงินบาทเลยคือ 2,000 บาท
บาท
แล้วก็ให้น้องมวย
1,000 บาท
1,000 บาทเพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจให้ว่าซื้อของให้ลูกกินในท้อง
เลือน
แล้วก็ให้แม่ใหญ่นะ2,000ให้น้องมวย1,000
เลือ
แม่ทางเมืองนอกเพิ่น
ขอโมกขอบใจโอ้ยแม่ก็บ่จังสิเว้ากับแม่
ก็มอบให้เพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย
บ่เคยเป็นจักเทื่อแม่ก็ว่าดีใจบ่จังสิเว้า
นี่พี่น้องเอ้ย
ใจเด้อผู้ที่สงสารปานนี้สงสารโอ้ยเว้ามาแล้วแม่น้ำตาจะออก
ความตื่นเต้นพี่น้องเอ้ยครั้งแรก
ค่อย
อวยพรให้เพิ่นนำแน่เอาก็ได้
เพราะว่าเงินก้อนนี้ก็แล้วแต่เพิ่นพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นสิซื้อหยังเฮาก็แล้วแต่เพิ่นเพราะว่าเทื่อเฮาไปซื้อผาเบิดเด้พี่น้องความประสงค์ของเพิ่นคือ
ไก่ๆเพิ่นแม่
อยากได้หยังยายความประสงค์น่ะ
โอ้ยอะไรมันเฮือนซ่านแล้วฮักเพลอันนี้แล้ว
ผาไม่หอกไม่เหี้ยหรือว่าเฮือนซ่านหลังของหลังคาก็ยังบ่มี
ยังบ่มีหยัง
จุดประสงค์พี่น้องเอ้ยแต่ว่าต้นทุนเฮามันหน่อยตอนนี้มันก็สิเฮ็ดต่อไปก็บ่ได้แหละ
พอจะได้ซื้อ
พอจะได้ซื้อกินนี่แหละพี่น้องเอ้ย
สาธุสบายก็บ่ว่าหยังกันกันว่าสงสารผู้เฒ่าบ่มีถูกยากเป็นจังซี่เกิดเรื่องเกิดราวก็บ่ว่าหยังกันให้เลยตอนสาธุแม่ก็ดีอกดีใจอะไรบ่เคยเห็นแต่เคยพ่อเป็นไงแบบมาเห็นเงินเห็นคำแม่ก็เคยเงิน
เป็นเคสแรกของน้องมวยพี่น้อง เป็นเคสแรก
ขอมกขอบใจ
ก็ขอบคุณหลายๆแม่ทั้งเมืองนอก
คอยห่างให้มีเด้อแม่เด้อฝากมาสำได้
รวยต่อไป
100 ล้านพันล้าน
จ้า
2,000ก็ให้ได้2,000 ล้านเด้อ
หลายๆเด้อที่ได้ช่วยเหลือคนเนาะ
โรคภัยไข้เจ็บก็จะไปใกล้เพิ่นเด้อโรคโควิดก็ไปหายไกลๆเพิ่นเนาะจ้า
โดยเฮาก็ดีใจนำยายเพิ่นเพิ่นก็โทรมาแต่เมื่อคืนนี่แหละว่าฝากให้ยายน่ะ2,000 บาท แล้วก็ให้น้องมวยน่ะ1,000 บาทไว้ซื้อให้ลูกน้อยกินบำรุง
เอ้ยแม่
ก็เป็นเคสแรกของเฮาที่ได้มาถ่าย
ไปมากก็ลำบากพี่น้อง
เอ้ยแม่นั่นแหละ
แม่เพิ่นก็
ไปน้ำรถน้ำล่าง
แม่
มวยก็ให้เพิ่นได้ลูกง่ายๆเนาะให้เพิ่น
โดยสะ
ร่ำให้รวยให้เพิ่นเป็นสะพานบุญให้ก็มีบุญมีกุศลเนาะต่อไป
แม่น
ได้ช่วยเหลือคนทุกข์คนยากไปเรื่อยเนาะพี่น้อง
ความตั้งใจของเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เด้อ
โดย
พ่อไหนคือเพิ่นเป็นหัวทางให้แม่ก็ขอให้ห่างให้มีให้ร่ำให้รวย
น้ำตาแม่นว่าน้ำตาหยังพี่น้องเอ้ย
น้
น้ำตาความดีใจหรือว่าปลื้มใจ
ดีใจ
บ่แม่นว่า เพิ่นบ่เคยได้แนวนี้เนาะหรือว่าได้แม่นแม่นอยู่ที่ได้ก็ได้ด้วยความเหตุงานเหตุการณ์หรือว่าออกแรงงาน แต่นี่แม่เพิ่นผากมาให้ก็ถือว่า
บ่เคยได้
ใจดีพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลาย
ภูมิใจนำเลยนี่ สาธุ ขอให้มีอยู่ดีมีแฮง ให้กว้างขวางให้มีคำมีเงินมีแสน
กะ เพิ่นกะ
พี่น้องเอ้ย
ปกติเพิ่นก็ยังอยากได้ผาอยู่ แต่ว่าต้นทุนเฮาพี่น้องเอ้ย มันก็ยังบ่มี
กำลังทรัพย์เฮาบ่พอ
กำลังทรัพย์เฮาก็บ่พอ
ก็ฝากเถิงผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆ เนาะ ถ้าบ่อยากซ่อยเหลือก็ฝากมาซ่อยเหลือยายก็ได้เด้อ ติดต่อมาทางสาวหมวยเนาะ
แม่น หมวยบ้านดอนก็ได้พี่น้อง
กำลังทรัพย์บ่พอก็ได้แต่ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย ได้แต่ซ่อย ได้แต่ส่ำนี้
แม่นพี่น้องเอ้ย
ก็ยังให้เพิ่นก็คือสิบ่พอหั้นนะ
ถ้าเฮาสิซื้อหลายสมมุติเนาะ เงิน 2,000 ถ้าเฮาสิซื้อว่าหยังก็ เฮามาปรึกษากับน้องหมวยเบิ่งว่า ถ้าสิไปซื้อผามาให้นี่ กะเทื่อเพิ่นป่วยเพิ่นเจ็บเด้บาดนี้ สิเอาเงินไสมาใช้บาดนี้
อยู่ผู้เดียวบัด
ถ้ามี
ลูกหลานก็
หรือว่า
นั่นเนาะ
มันอยู่ไกลบาดนี้
ไกลค่ะลูกหาเช้าหากินข้าว
แม่น
มื้อนี้มาอยู่ดอนพุ้น
มันอยู่ไกลแล้ว
อยู่ดอน
ก็ขอวอนท่านผู้ใหญ่เนาะ ใจดีหรือว่าผู้ใดที่อยากว่ามีน้ำใสใจศรัทธา หรือว่าอยากซ่อยเหลือเพิ่นก็ติดต่อเฮามาได้ บ่แม่นว่าขอถอกขอทานดอกพี่น้องเอ้ย มันบ่มีอีหลี
มันบ่มีนี่
แม่น
ให้สงสารปานนี้แม่เฒ่าก็สาธุ ฝากไม้แม่ใหญ่
เพราะว่า
ให้เพื่อนในจันแม่ใหญ่ก็เลยภูมิใจหลาย แม่ใหญ่ยังว่าบ่เป็นลูกเอ้ย
เครื่องที่เสียหายนี่พี่น้องเอ้ย
เป็นน่ะ
เฮาก็สิเว้าให้แจ้งๆ ซะ คือบ่มีไผรับผิดชอบ เพราะว่าคนบ่มีญาติ
ได้หยัง
เอาจริงๆ ก็คือขโมยขึ้นมา ขโมยปล้นของบ่แม่น หรือว่า
ขโมยมาทำลาย
มาทำลายข้าวของ
มีหยัง
ลูกชายเพิ่นก็มาฮอดแหละพี่น้องเอ้ย
ขาดสติ คนคลั่งนะ
คนคลั่ง
โรคจิตเนาะ
แล้วสิเอาผิดกับไผได้บาดนี้
บ่มี
คนโตผู้เดียว
ปล่อยไปตามกรรมตามเวรมันละ
แม่น
แล้วก็คนผู้นั้นก็แบบหาก็ออกมาตั้งแต่
หาก็ออกมา
ออกมาจากพุ่นแล้ว
จักมาแต่ไสบ่ฮู้แล้ว ตั้ง 7 8 เป็น 10 ปีจังพ้อ จังมา
หาก็มาเห็นหน้า
บ่เห็นกันเนาะ
จักยามใดนะ
มาแต่ไสคนเซเว่นะ
แม่ใหญ่แฮงบ่จัก ส่งหางบ่จัก
บ่จื่อกันไปแล้ว เอาง่ายๆ ซะ เห็นกันทีแรก
ก็บ่ได้สนใจกับลูกว่ามันว่าลูกหลานก็บ่ได้ปากเลยว่าลูก
อยู่ไสก็กินแถวยังบ่ฮู้
แต่ว่าหลานบอกหลานแม่นั่นท้าวต้นตาล ท้าวสินนี่บ่แม่นหลานแม่ หลานไทบ้าน
สินก็บ่แม่นว่าสินเขยหล้าเด้พี่น้องเอ้ย สินคนละสิน เดี๋ยวสิเข้าใจผิดว่าสินเขยหล้า บ่แม่นพี่น้อง <laughs> ชื่อสินคือกัน หากสินคนละสินพี่น้องเอ้ย
สินอันนี้เนี่ย
โดย
หลานแม่ใหญ่ท้าวต้นตาล
อยู่ฝั่งไทย
ฝั่งไทย แต่ว่าบ่แม่นลูกแม่นหลานอันเฮ็ดไปนี่ คันเว้าความผิดก็ขออนุญาตบักคำ แต่ขอโทษนำผู้เว้า เพราะว่าบ่ถืกบ่เป็น ว่าลูกหลาน ว่าลูกบ้านในบ้านในเมืองละว่าหลาน นับถือกันว่าเป็นลูกเป็นหลานซื่อๆ ตอนนี้บ่แม่นหลาน
ลูกชายกันเพิ่นก็อยู่บ้านดอนพุ้นก็ลูกชายกกเพิ่นก็ได้ยินข่าว ได้ยินข่าวว่าแม่ แม่ถูกทำลายข้าวของก็รีบมาโลดพี่น้องเอ้ย มามันก็สิบ่แม่นมาง่ายๆ ช่วงนี้ก็ช่วงโควิด
โอ้ย
บ่แม่นสิได้มากันง่ายๆ พี่น้องเอ้ย ต้องได้รับอนุญาตซะก่อน
แม่น
มายาก มายากเลย
แม่น
มีด่านตรวจตลอด
ส่วนเฮามาฮอดนี่แล้ว เฮาก็สิได้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องมวยเช่นเก่าเช่นเคย แล้วก็ช่องน้องเดือนพร้อมพี่น้องเอ้ย จะได้ก็ไปต่อคลิปน้องเดือนต่อ พ้อกันคลิปหน้า สบายดี